สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ 2569 นะครับ วันนี้ผมจะพามาโหวตร้านเด็ดถนัดหิวประจำปี 2568 นะครับ ตลอดทั้งปี 2568 นี้ ผมก็ได้ไปตะลุยหาของกินของอร่อยๆตามในแต่ละจังหวัดนะครับ แต่ผมเนี่ยไปหาของกินอร่อยๆนะฮะแต่ละจังหวัดนะฮะร้านเด็ดร้านดังนะครับที่ผมไปถ่ายมาตลอดปี 2568 นะฮะตลอดปีนี้ แต่จะมีกว่า 10 ร้านเด็ด ที่จะต้องเป็นร้านเด็ดถนัดหิวประจำปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะอาหารคาวอาหารหวานนะฮะข้าวก๋วยเตี๋ยวส้มตำนะฮะหมูกระทะอย่างเงี้ยนะฮะที่ผมไปถ่ายมาตลอดปีนี้นะครับสำหรับผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ได้มาพิสูจน์โหวตร้านเด็ดถนัดหิวปี 2568 นะครับ จะมีร้านไหนบ้างนะครับวันนี้ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการหม่อมถนัดหิวนะครับโหวต 11 ร้านเด็ดถนัดหิวประจำปี 2568 นะครับ ว่าจะมีร้านไหนบ้างนะครับ 11 ร้านเด็ดร้านดังนะครับ กับผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ร้านที่ 1 เป็นร้านอาหารริมปากน้ำประแสนะครับ ริมน้ำประแสนะครับผมแต่ว่าอยู่ในตลาดประแสนะครับ เวลาที่จะเข้าไปร้านอาหารร้านนี้นะฮะอยู่ที่ตลาดประแสนะครับ ให้เข้าทางถนนใหญ่นะฮะแล้วก็มีที่จอด แล้วก็นั่งรถซาเล้งนะฮะมีรถซาเล้งรับส่งฟรีนะฮะส่งถึงหน้าร้านนะฮะและที่ไปร้านนี้นะครับ ที่ไปร้านนี้คืออาหารที่ต้องสั่งนะครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานนะครับ ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์ปากน้ำประแสครับ เจ๊หน่องแซ่บเวอร์นะครับปากน้ำประแส นะครับ
ไปไหน
ใครมาปากน้ำประแสต้องมากินอาหารร้านนี้
อ๋ออยู่นู่น
นี่ครับผมสั่งอาหารมาเลยครับวันนี้ผมสั่ง ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานนะฮะ มันก็คล้ายกับเย็นตาโฟนะฮะแต่เป็นแบบแห้ง มันก็คล้ายกับผัดซีอิ๊วนะฮะ กินแค่เส้นใหญ่ก็คุ้มแล้ว
ผมทอดกระเทียมครับ
ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานอร่อย
ไม่ไม่แม่นึกว่าแม่สั่งผัดเผ็ดมันเป็นต้ม
นี่ครับอันนี้ผมสั่งเป็น หมึกชุบแป้งทอดเหมือนเอามาทอดกระเทียม
เจ๊เก็บโทรศัพท์แม่บอกวันหยุดไม่ให้เล่นโทรศัพท์
แล้วก็สั่งปลา
งั้นเดี๋ยวเธอจะต้องโดนเรียนชั่วโมง
ร้านที่สอง ถนัดหิวภูธร บุกอีสานครั้งแรก นะครับ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับตอนที่ผมไปเที่ยววังน้ำเขียว2 วัน 1 คืนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ ผมก็ได้ไปแวะกินของอร่อยๆที่ วังน้ำเขียวนะฮะ ผมให้ร้านนี้อาหารอร่อยที่สุดในวังน้ำเขียวนะครับ ก็มีทั้งขาหมูหมั่นโถนะฮะผักขมอบชีสนะฮะก็มีอาหารหลากหลายมากมายนะครับ ร้านนี้ครับผม ร้าน ครัวณสิริ นะครับ ร้านอาหารครัวณสิรินะครับวังน้ำเขียว ในที่สุดนะครับ อาหารก็มาแล้วนะครับผม อันนี้ผมสั่งเป็น
ขาหมูน้อย
ขาหมูนะฮะหมั่นโถ
เก็บกระดาษกระดาษ
ไก่ผัดเปรี้ยวหวานนะมีต้มยำนะฮะ
ตรงแม่นี่ นี่พื้นกระดาษ
นี่ อาหารร้าน
เนี่ยหกหมดแล้ว
ครัวณสิรินะครับ
ค่อยๆค่อยๆ
อยู่ที่วังน้ำเขียว นะครับ
อ่านไวมาก
อันนี้หมั่นโถนะครับ ไก่ผัดเปรี้ยวหวาน หมูผัดเปรี้ยวหวาน ขาหมูอร่อย หนังเปื่อยนุ่มดีครับ ร้านที่3ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะครับที่ผมชอบมากที่สุดในปีนี้นะครับอยู่ที่นี่เองครับที่จันทบุรี นะครับที่จันทบุรีนะครับผม อยู่ที่ อยู่ใน วัดไผ่ล้อม นะครับอยู่ที่วัดไผ่ล้อมนะครับ เวลาผมอยู่จันทบุรีเนี่ย ผมต้องมากิน เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวที่นี่ครับผมกับร้าน เย็นตาโฟเจ๊เพ็ญวัดไผ่ล้อม นี่ครับอันนี้จะพามากิน ผมสั่งเป็นหมี่เหลืองเขามีทั้งแบบกลมและแบบแบน
มันมีหนังด้วยมันจะของทองมันถ้ามันเห็นตัวนั้น
สั่งแบบแบน
มีคนซื้อมา
ครบรส
ไม่ให้เรากินเลยเนี่ย
เย็นตาโฟเจ๊เพ็ญเนี่ย ก็จะมีครบรส หวานเผ็ดเปรี้ยวเค็ม ประมาณนี้แหละ ครับ ร้านที่4นะครับ ร้านที่4ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ อีกร้านหนึ่งที่ได้เป็นร้านเด็ดถนัดหิวในปีนี้นะครับ ร้านอยู่ ตรงข้ามกับ โรงแรมเคพีแกนนะฮะ ที่ผมไปกินเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ ร้านนี้เลยครับผม ร้าน บะหมี่จัมโบ้เอ ร้านที่5นะครับร้านเด็ดถนัดหิวนะครับร้านที่5เป็นร้านอาหารจานเดียว ที่ผมชอบไปกินมากเวลาตอนคืนนะครับเวลาตอนกลางคืนนะฮะวันไหนที่ผมไปเมืองจันทบุรีไปหาข้าวกินนะฮะ ผมชอบไปกิน มากเลยนะครับผม ร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยร้านเนี้ยผมชอบมากนะฮะผมกินมาตั้งแต่เด็กนะฮะ จนโต ผมก็ยังกินข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านนี้เสมอนะครับร้าน ข้าวหมูแดงเจ๊แมว หน้าจันทบุรีพลาซ่าครับเย่ นะ เป็นร้านประจำผมเลยนะครับผมกับร้านข้าวหมูแดงเจ๊แมวหน้าจันทบุรีพลาซ่านะครับ อีกอย่างที่ดีก็คือ น้ำพริกเกลือ นี่ครับ น้ำราดก็ไม่หวานอย่างที่คิด แต่ว่ามีครบรส ได้รับเป็นน้ำราดสุดพิเศษ ร้านที่6เป็นร้านเด็ดถนัดหิวนะครับในปีนี้ สำหรับผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ที่ผมได้ ไปถ่าย กินของหวานนะฮะ มีไอศกรีมนะฮะมีทั้งกาแฟมีชานะฮะแล้วมีไอศกรีมหลายรสให้เลือกมากมายนะครับผมร้านอยู่แถวศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจันทนิมิตรนะฮะร้านเจลาโตเนียครับ ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับผมกับไอศครีมนะฮะผมสั่งเป็นช็อกโกแลตใส่มัชเมลโล่ นะฮะ ถ้วยน่ารักใช่ไหม <laughs> ก็เหมือนไอติมร้านทั่วไปนะฮะ นี่ครับแต่สำคัญคือ กินยากครับ ร้านเนี้ย ไอติมสดนะฮะ อร่อยอร่อย กลิ่นหอมช็อกโกแลต เคลือบช็อกโกแลต อร่อยจริง ร้านที่7นะครับ ร้านนี้ผมไปกินนะฮะร้านอยู่ริมคลองภักดีรำไพ นะฮะมีทั้งอาหารต้ม มีทั้งอาหารตามสั่ง นะฮะส้มตำ ไก่ทอดนะฮะ ผมไปนะผมสั่งข้าวกะเพราหมูสับ และก็สั่งไก่ทอด ที่เนี่ยร้านนี้ไก่ทอดอร่อย ไก่ทอดอร่อยนะฮะอาหารรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมยืนหนึ่งนะครับร้าน รักสุดใจบายพาสนะครับ นี่ครับผมก็ได้สั่งข้าว
ได้ไหมพอได้ไหม
นี่จะเป็น
อ่าโอเคนะโอเคเก่งเก่ง
กะเพรา นะครับ ที่จริงก็มีช้อนกลาง
เหมือนที่ทับทิมจานเลยโอเค
ถ้าใครอยากแบ่งนะฮะ ให้เยอะมาก นี่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กินให้เลยเดี๋ยวสั่งให้ใหม่
ให้เยอะ นี่เห็นไหม โอเคเบาเบาเสียง
เบาเสียงโทรศัพท์นิดนึง
หอม
เบาเสียงโทรศัพท์หน่อย เออเบาเสียงโทรศัพท์หน่อย
นี่ครับข้าวผัดกะเพรา
โอ๊ยปวดท้องจังเลยค่ะแม่ ปวดท้อง ฉันไม่อยากไปโรงเรียนตอน
เผาก่อน
ลูกขาไปโรงเรียนนะคะ
กินได้ใช่ไหมลูก เก่งเก่ง
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
เดี๋ยวแม่เขียนไปแล้ว
ไก่ทอดนะครับโอ้โห ไก่ทอดนะครับ อ้าปาก ร้านที่8นะครับ ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับเป็นอาหารทะเล อยู่ที่ อยู่แถวบ้านเพนะฮะ อยู่ ริมหาดเลยแหละนะฮะ แล้วก็มีลานจอดรถอยู่หน้าร้านนะฮะ ด้านหลังเข้าไป ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นวิวทะเลนะฮะวิวสวยนะฮะอาหารอร่อย นะฮะราคาไม่แพงนะครับ ร้านนี้ครับผมกับร้านอาหารทะเลน้องนุชครับ
ตามรอยเจนุช
รอดเดือด ครับทอดมันกุ้ง นี่ครับ ทอดมันกุ้งหอมดีครับ
ปลาหมอ
หมอคางดำเลย ช่วยกันจับตรง
แม่มีข้าวปลาหมอหางดำไหม ปลาหมอคางดำสามารถเป็น
ร้านที่9นะครับร้านที่9เวลาผมเนี่ย ออกไปกินข้าวเช้านะครับ ผมก็ แวะกินข้าวแกงปักใต้ร้านนี้เสมอนะฮะ เป็นร้านข้าวแกงปักใต้ที่อร่อย อันดับหนึ่งของจันทบุรีนะฮะ เป็นอาหารใต้รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมยืนหนึ่งนะฮะอาหารใต้ไหลแรงยืนหนึ่งนะฮะร้าน ลุงดุลแกงใต้นะครับ เม็ดโลด นะฮะ กินให้เต็มที่เลยจะปีใหม่แล้ว นี่ครับคะน้าหมูกรอบ นะครับ ผักขาดไม่ได้ ร้านที่10นะครับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับผมได้ไป แถว ศรีราชานะฮะชลบุรีนะครับ ที่ศรีราชานะฮะมีร้านอาหารร้านเด็ดร้านดังอยู่ร้านหนึ่ง คือ ไก่หุบบอนนะครับ ผมเนี่ย ไปศรีราชาเมื่อเดือนเมษานะฮะผมไปกินไอ้นี่มาไก่หุบบอนอ่ะ เขาก็มีทั้งไก่สับ ไก่ทอดกระเทียมใช่ไหม แล้วก็มีเหมือนไข่อ่อนอ่ะเขาใส่ไข่อ่อนมาให้ด้วยนะครับ ร้านนี้แหละครับผม ไก่หุบบอนต้นตำรับ นะครับร้านอยู่ที่เขาคันทรงนะครับศรีราชาจังหวัดชลบุรี มานะผมกับ อันนี้จะเป็นไก่หุบบอนต้นตำรับ และอันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราไก่กะเพราอะไรนะกะเพราไก่
กะเพราไก่ไข่อ่อน
อันนี้คือไก่หุบบอนนะฮะไก่ต้นตำรับที่เกลืออะไร จริงครับ
เผ็ด
นี่ไว้ใส่เฝอ เอาถ้วยออก นี่ครับผัดกะเพราไข่อ่อน ไก่หุบบอนร้านเนี้ยต้นตำรับ ไม่มีสาขา ร้านสุดท้ายครับร้านที่ 11 ร้านนี้จะเป็นร้านสุดท้ายที่ได้โหวตร้านเด็ดถนัดหิวประจำปี 2568 นะครับ ร้านนี้นะครับ ตอนที่ผมไปกินนะครับ ผมจะไปกินข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบแต่ตอนที่วันที่ผมไปคือเป็ดย่างหมดนะฮะ เสียใจนะฮะ แต่ว่าไม่ซีเรียสครับมีข้าวหมูกรอบก็เลยสั่งข้าวหมูกรอบนะครับ ตอนนี้นะฮะวันที่ผมไปคือ ที่ผมไปกินคือ น้ำราดคืออร่อย กลิ่นหอมสมุนไพรนะฮะแล้วก็หมูกรอบคือกรอบจริงนะฮะอร่อยนะฮะรสชาติกลมกล่อมยืนหนึ่งนะครับร้านธงชัยเป็ดย่างครับ สาขา ปั๊มเชลนะครับ ครับ
ไม่ชอบหิมะขึ้นข้างบนเจ๊แกเดินสะบัด
และที่เนี่ยคือเขาไม่ห่วงพริกนะ
ไม่ชอบที่สูงแต่ป้าก็ขยันขึ้นบันไดตลอดเลยเจ๊ไม่ชอบให้ฉี่ใส่น้อยมากเป็นลูกต้องไปซื้อแล้วนะ
นี่ครับ ชอบกินมาก
เขาได้รับข้าไปเลยเขาสั่งของหวานที่แพงที่สุดในเมนูและพนักงานเสิร์ฟกลับวางจานที่มีเพียงสายไหมหนึ่งก้อนเท่านั้นแล้วเธอก็เริ่มราดของเหลวสีแดงลงบนสายไหมนั้นตอนแรก
สำหรับคลิปนี้ผมหม่อมถนัดหิวนะครับได้โหวต 11 ร้านเด็ดถนัดหิวประจำปี 2568 นะครับที่ผมโหวตไปนี่คือ ทั้ง 11 ร้าน เป็นร้านเด็ดประจำผมนะครับหม่อมถนัดหิวที่ผมไปถ่ายรายการตลอดทั้งปีนี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับปีหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราว่าเท่านี้ก่อนเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไปละ สวัสดีปีใหม่ครับ